สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้9โมงนะคะทุกคน ทักทายเพื่อนๆจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้านี้9โมงนะคะ เราอยู่ที่ Saalfeld นะคะ มีเวลา1ชั่วโมงในการเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้มีเรียนตอน10โมงเช้านะคะ เราก็เลย มาเดินเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะ บริเวณที่ดิฉันยืนก็คือ ดิฉันเดินมาจากตรงนู้นนะคะ เป็น Bahnhof หรือว่าสถานีรถไฟแล้วก็สถานีรถ บัสประจำทางที่ขึ้นมาจากเข้าสอบนะคะ ทุกคนเราก็มาลงที่นั่นแล้วก็เดินมา คืออยู่โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ วันนี้คุณครูนัด10โมงนะคะ ดิฉันก็มาก่อนเวลาแล้วก็จะได้มาเก็บบรรยากาศเช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อากาศก็ เย็นๆนิดนึงมีฝน นะคะ ที่หยุดตกไปแล้วนะคะ ก็คือพื้นบริเวณนี้ก็เปียกๆนิดหน่อยนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ จุดที่ยืนอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนจุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ เดินมาไม่ไกลจาก สถานีรถไฟนะคะ เราก็จะเห็นตึกด้านหลังของดิฉันตึกตรงนู้นนะคะ เป็นเขาเรียก Jobcenter นะคะ ทุกคน สำหรับคนที่ ตกงานหรือว่าคนว่างงานแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะแบบว่าดูแลนะคะ แล้วก็ ต้องมารายงานตัวสำหรับคนที่ไม่มีงานนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น ตึกที่มี ที่สำหรับคนหางานนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะนี่ค่ะ นี่ทุกคนนะ Job Center คุณลุงก็จะมาสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้พอมีงานแล้วก็ Job Center เขาไม่ดูแลนะคะ แต่ถ้าตกงาน Job Center ก็จะดูแล แล้วก็ หางานหรืออะไรนะคะ ทุกคนจ๋าโอเค ค่ะ เห็นไหม Job Center นี่ค่ะ วิ่งเดินมาตรงนี้มีร้านกาแฟนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ค่ะ นะคะมีทุกอย่างให้ทานนะคะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยววันหลังเราจะมาทานนะคะ วันนี้ closes นะคะ ปิดนะคะ ทุกคนเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น อุโมงค์นะคะ ซุ้มแบบนี้อ่ะ เลยสะพานมานะคะ ทุกคนเราเจอร้านกาแฟที่นี่นะคะ มีพวกอาหารเช้าอะไรให้ทานนะ แล้วก็มี ประตูตรงนี้ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนลอดซุ้มมาค่ะ เดี๋ยวมีเวลาอีก1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเดินกลับมาที่โรงเรียนนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ จุดนี้ดิฉันจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะ ดิฉันจะเดินขึ้นไป ตรง ตลาดกลางเมืองนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม ลอดอุโมงค์มา เราจะเจอค่ะนี่ป้ายนะคะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ จะมีลูกศรบอกไว้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม Hohe Schwalm Kiesersteig ถ้าเราเดินย้อนกลับไปที่ทางเรามาเขียนว่า Bahnhof ไปสถานีรถไฟนะคะ ทุกคน ตรงนู้นก็เป็น ข้างบนเห็นไหมทุกคนด้านบนสุดtourist information นะคะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ500 เมตรนะคะ ตรงไปนะคะ Stadtmuseum หรือว่า Stadtmuseum นะคะ ที่นี่จะอ่านว่า Museum นะ Pfluggarten นะคะ 2.2 กิโลกับนะคะ 2 กิโลกว่านะคะ ทุกคน Markt Rathaus นี่นะคะ ทุกคน จะมีลูกศรบอกค่ะ เราก็ไปตามนี้เลยค่ะ ตรงขึ้นไปเลยค่ะ ทุกคนจ๋าโอเค เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอร้านตัดผมชายค่ะ ทุกคนนี่นะคะ คุณผู้ชายก็มาตัดผมที่นี่ได้นะคะ ทุกคนอันนี้มี Health Yoga หนัก อนุสรานะคะ นี่โยคะนะคะทุกคนจ๋าเปิด Montag bis Mittwoch นะคะ 17 Uhr 45 นะคะ ทุกคนดูเวลาตรงนั้นนะมีบอกไว้นะคะ โยคะนะคะ นี่เดินขึ้นไปหน่อยนึงนะคะ ขึ้นไปนี่ก็จะถึง ตลาดที่เราเดินขึ้นไปบ่อยๆนะคะทุกคน ขายของเล่นนะคะ ทุกคนซินเดอเรลล่าไม่รู้ว่าอะไรนี่ทุกคนเห็นไหมมีของแบบนี้เยอะแยะเลยค่ะ เสื้อผ้า ของตุ๊กตานะคะ ร้านนี้นะคะทุกนะคะ Cool Babies นี่ค่ะทุกคน เรียกใครเด็ด Cool Babies นะคะนี่ของเด็กๆอะไรนะคะเสื้อผ้าเด็กๆ โอเค Baby spielt bitte nicht spielen Hier wohnt der diese Opa Wait นี่ฮะทุกคน มีเยอะแยะเลยนะคะ เสื้อผ้าเด็กๆ น่ารักมากเลย เยอะแยะเลยนะคะที่นี่ นี่มีร้านตัดผมนะคะ Haircut Hair City ว้าว ทุกคน สำหรับท่านชายนะคะ ที่รูเม เซชัน ตรงนั้นสวยงามมาก ที่มองเห็นนั่นนะคะ ด้านนู้นนะคะคือ Tourist Information นะคะทุกคน ถ้าเราอยากได้ข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยวเมืองนี้นะคะ ที่เมืองซาร์เฟดนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายดิฉันจะ ซื้อสมุดหนังสือนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินกลับนะคะทุกคน